มาทำเมล็ดเจีย น้ำกะทิกันค่ะ เริ่มต้นด้วยกะทิ เมล็ดเจีย ประมาณ หนึ่งถึงสาม ช้อนนะคะ แล้วแต่ชอบ กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร โอเค หญ้าหวาน สองซอง เรียบร้อยค่ะ น้ำกะทิเมล็ดเจีย ถ้าเราทานเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำกะทิเมล็ดเจีย แต่ว่าถ้าเรา แบ่ง ใส่ขวดนะคะ แช่ตู้เย็น เมล็ดเจียก็จะบาน แล้วก็จะกลายเป็นพุดดิ้งเมล็ดเจียนะคะ ปูจะแบ่งส่วนหนึ่งไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณนี้ให้น้องเขาพอง มีพื้นที่พองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็น มันจะกลายเป็นพุดดิ้งเจีย ส่วนตรงนี้ ถ้าทานเลยนะคะ ก็จะได้ฟีลลิ่งแบบ เมล็ดเจียกะทิหวานๆ ดอกหญ้าหวาน กรุบๆ อร่อยนะคะ